ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำพระสมเด็จครับเพื่อสมเด็จ กุวังหน้านะครับกุวังหน้าวัดพระแก้วนะครับ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลสีทองนะครับสีทองท้องปลาไหลนะครับชื่อเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหล ท้องปลาไหลนะครับ เหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนะครับคือว่าเป็นเหล็กไหลแท้เป็น อ่าเป็นอ่าเป็นพระแท้นะครับเป็นเหล็กไหลแท้ที่นำมาทำพระเออ สมเด็จพระจารย์โตนำมาสร้างเหล็กไหลนะครับมีเหล็กไหลหลายชนิดครับเหล็กไหลโกดล้านปีก็มีเหล็กไหลอะไรก็มีครับแต่เหล็กไหลชนิดนี้ที่มานำแกะสลักมาทำเป็นพระสมเด็จ กู่วังหน้านะครับที่เขียนปั๊มว่าหัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งนี้นะครับเป็นแผ่นทองคำแท้แต่เป็นเนื้อเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลท้องปลาไหลนะครับดูครับเนื้อท้องปลาไหลคือเหล็กไหลการแกะสลักมันจะมีรอยหลุมรอยบ่อแกะมาจากเหล็กไหลคือพวกหินเขาเรียกว่าเหล็กไหล สีทองท้องปลาไหลนะครับก็เป็นคล้ายๆทองคำนี่นะครับเป็นเนื้อผสมทองคำแต่เป็นสีทองท้องปลาไหลจะเป็นแบบนี้ครับพุทธคุณมากมายนะครับทีแรกผมก็ไม่ทราบผมผมลงไปผิดๆนะครับที่เป็นพระองค์นี้ทำด้วยเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนะครับแกะสลักจากครั้งสมัยสมเด็จพระจารย์โตเมื่อปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับมีหลายสีนะครับถ้าสีเขียวปีกเมืองพลับนี่จะเป็นเหล็กไหลโกดล้านปีนะครับสีเขียวปีกเมืองพลับนะครับนี่ด้านหลังนะครับ มีหลายหลากหลายสีเหล็กไหลมีหลายชนิดครับเหล็กไหล ไผ่ดำก็มีนะครับเหล็กไหลโกดล้านปีก็มีก็สีเขียวเหมือนปีกเมืองพลับหลายชนิดในผมมีทุกอย่างนะครับเนื้อเหล็กไหลเนื้อหยก หยกแท้คือเนื้อพลอยแท้ผมมีหลายชนิดนะครับ ทีมไกเซอร์ก็มีนะครับแต่นี่ผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันคือว่ามาโชว์กันเลยว่าพระสมเด็จเนื้อเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนะครับเป็นของแท้นะครับ ดูสัญลักษณ์แผ่นทองคำที่ติดว่าหัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งนี่เป็นเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลท้องปลาไหลนะครับคือว่าหายากครับทุกวันนี้หาไม่เจอนะครับเพราะเขาพระชุดนี้นะครับหายากถ้าคนไม่รู้จริงจำไม่ได้ของเลยว่าไม่รู้เป็นอะไรเลยครับ แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ด้านล่างนะครับ ติดต่อมาทางไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับติดต่อไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งโทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งครับปลาเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลนี่ผมมีสององค์แค่นี้นะครับไม่มีถ้าหมดก็หมดกันเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยถ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับดูเนื้อทองท้องปลาไหลนะครับเป็นเหล็กไหลนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับผมเน้นว่าเป็นเหล็กไหลนะครับแม่เหล็กดูดติด ดูความงดงามของพระนี้ผมขยายใหญ่ภาพใหญ่ขึ้นมาด้านศีรษะนะครับแสง และเหมือนครับ สวยงามก็เหมือนทองคำนี่แหละครับแต่เป็นผสมด้วยทำด้วยเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลหาดูหาชมยากครับเหล็กไหลโกดล้านปีจะเป็นสีเขียวปีกแมงพับเป็นเขียวมรกตนะครับ แม่เหล็กดูดติดเช่นกันนะครับถ้าเป็นประเภทเหล็กไหลหรือเหล็กไหล ไผ่ดำเหล็กไหลมีหลายชนิดก็แร่ เหล็กไหลน้ำพีอะไรมีหลายอย่างนะครับที่เขานำมาแกะสลักบนสมัยโน้นนะครับตอนนี้ผมเขามีผมเพิ่งจะทราบทีหลังนะครับไปเจอในตำรับตำราที่เขียนประวัติไว้นะครับผมเพิ่งทราบ ได้กราบประทานอภัยนะครับที่แรกผมบอกเป็นเนื้อทองคำไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อเหล็กไหลวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติด